แองแสงกันหลังคาแล้วพลังพลังพลังกันแล้วทุกคนโอ้โหสะใจอย่างแรง เจมเบิลเลยที่ว่าอะไรเหรอนี่ตัวนี้
มาเลย ว่าวจุฬาพูดบังเอียด
ว่าวจุฬาสูตรบังเอียดมาดูกันว่าขึ้นไหมทุกคน ไหนลงตรงไหนอะ
เห็น
มาดูกันทุกคน
ทุกคนได้บังเอียดน่าจะเลย
ว่าวจุฬาสูตรบังเอียดขึ้นไหม
บังเอียดได้วิ่งลงน้ำแล้วพี่เออ
ไปเลยกันทุกคน มาเลยกันทุกคน
ตายยังลูกพี่ตายแล้วลูกพี่ อยู่บนซอบสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียด
ว่าอะไรเหรอนี่
เซียนว่าวตัวไม้ดูทุกคน balance ว่าวจุฬาสูตรบังเอียดตัวนี้บอกเลยว่าพางชื่อ แต่ว่าเราดูก่อนว่าบังเอียดมัดเชือกออกแล้วนะตอนนี้นะ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นร้อยไหมนะ
แค่ไปวางลมมีอยู่
ใจเย็นไม่ต้องเครียดต้องเครียดเดี๋ยวเงี้ยเทสสายก่อน โอเค ลองแรงก่อนเนื้อมันเก่งซ้ายเก่งขวา โอ้โหไม่เก่งเลยอ่ะพี่ตูน
สาวว่าขึ้นไหม
ขึ้นดีแล้วพี่ตูนเนาะ พี่ตูนว่าปื้ม
ทีเดียวไหมรอบเดียวไหม
ผางชื่อเราใส่น้อยพี่ตูนใส่กิ๊บไหม
รอบเดียวไหม
ไม่ต้องรอบเดียวพอ
โอเค
ผางอ่ะอีกแล้วผมเงียบตากล้องโอเคนะโอเค ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมไล่ออก ผมไล่คุณออก ยังไล่ไว้ใจผม
เอาใครวิ่งบังเอียดวิ่งเองเหรอ
ลมแข็งไหมเมื่อกี้ ใช่พี่ตูนโบได้ อ๋อพี่ตูนโบน้ำเงี้ยที
เลยดิ เลยดิ
ยืนให้ดีไปยืนข้างป้ายนะพี่ตูน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว โอเคเอาดู
นุ่งวางลมมาอยู่
โอเค ลูกพี่ตามมาดิมาเร็ว
มาเลยกันทุกคน มาเลยกันทุกคน เราไปที่หัวว่าหวานะบังเอียดไปที่ตรงนั้นเลยเราอยู่ที่พี่ตูนเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไปแล้วทุกคนโอ้ยแสงแดดพรั่งกับหลังคาแล้วทุกคนแสงก็แล้ว
เ
เจงเป้งแล้วแสงกับหลังคาแล้ว
อียงขวา
แสงกับหลังคาแล้ว
มาเหกนะครับทุกคน
ไม่โหตัวนี้ไม่โหตัวนี้ไม่ชัด
ไม่รู้ แสงกับหลังคาแล้วรอบแรกทุกคน
มันชอบกินบ้านกินเมือง
เบอร์แองพับอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัว ดังนั่นเลย
ดูวัดซับเลย
ดังแสงไปแล้วรอบแรกทุกคน
ไม่ใช่ปัญหา
รอบนี้ดังปัง
อ๋อสายโอเค
ถือว่าดังซุ้ม
โอเค
คลางต้นไม้
แถวเกแถวเก จิตนึงไม่พื้นเอาพี่ตูนนะ
วานุดังเนี่ย
เอาพี่ตูนถือลูกพี่ ผางชิงครับนี่พี่ตูนเอาไหม
ฝังจึงไหมถือว่าทีเดียวละหลังคา
รอบนี้ขึ้น
เอามาเลย ไปแล้วทุกคนขึ้นแล้วทีนี้ แสงอาทิตย์ โอ้ยแสงส่องทุกคนแสงส่องตา ม้วนลงมาแล้วฮือฮือฮือ มันตีขึ้นมันตีขึ้น ไปเราไปอยู่ที่บังเอียดเรา หลังคาไหมแสงกับหลังคาแล้วทุกคน แองแสงกับหลังคาแล้วพลังพลังพลังก็แล้วทุกคนโอ้โหสะใจอย่างแรง สุมกับหลังคาแล้ว เรียบร้อยขึ้นแล้วติดรุมอยู่แล้ว ติดรุมอยู่แล้ว ดูที่ว่ารอบที่3เป็นยังไง
พี่ตูนปรับให้กงแล้วไปวนใหม่ขึ้นเลยรอ1,000,000%
โอเคแล้ว
มาเลยพี่ตูนไม่มีหกหนึ่งนะตอนนี้
มาเลยรอบที่3ทุกคน หลังคาทั้งสองรอบทุกคน หลังคาทั้งสองรอบรอบนี้ หลังรื่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนรำไปแล้ว รำไปแล้ว โอ้ยอะไรหลานนู่นหลบลม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วทุกคนรอบที่3ถือว่าผ่าน ถูกลมแล้ว บายบายแล้วทุกคนเดียน บายบายแล้วไปเราเดินไปที่บังเอียด ขึ้นไม่ลงแล้วใช่ไหม
มันสายแล้วเพราะว่าตัวนี้มันสูดสาย
ขึ้นไม่ลงแล้วทุกคนจังว่า อ๋อนี่จุฬาสาย จุฬาสาย
ใช่จุฬาสาย เห็นไหมหายใหญ่หน่อยเองเนาะ
หลังคาแล้วระวัง
ไม่โล่งเห็นไหม
ไม่เลยนู่
สายลอยแรงนะ
นู่สายร้อยนัดเลย
เออตัวนี้สายอะไรสายนู้นเห็นไหม
สายทุกคนนู่
หนักโรยตัวนี้
หนักเลยสายนี้
มึงอย่าทำสุดสายนะตัวนี้
สุดสายตัวนี้สุดสาย
มันไม่เกี่ยวจริงอะไรได้มันโดนลมมันอะไรนะ อะไรนะตากล้องนะ
วับ
อัน
วับ
เห็นไหมสายไหมตากล้อง
วับ วับ
อัน
วับนู่ตัวนู่อีกตัวหนึ่งนู่
เออเกี่ยวเลยมัน
ฮะ
เกี่ยวสายเลย
เออเห็นไหม
น้องควันสายตัวนู้
บังเข้าที่ร่มตากล้อง ย้ายทันร้อน เดี๋ยวจะให้สายเลย
สุดสายสุดสายทุกคน
มันสูดสายตัวนี้มันเหยียดปกติมันเหยียดไม่ก็ทำสูดสาย น้องจ๋าเนาะ
มัน
แล้วมันสายลอยได้ไงไหม เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้ 3,800
โอ้โหพาโรยเล่นลูกแทงอ๋อทะเลมันแทงนะทะเลมันแทงนะ
3,800ตัวนี้ ขึ้นไปชนกับตัวนู้นดิ
มาชน โอ้สายโรยตัวนี้ แต่ว่าเล่นยากว่าบังเหียดนะ
เล่นยาก
ถ้าคนเล่นไม่เป็นนี่จบเลยนะบังจ๋าเนาะ
มัน คนไม่รู้สูตรจบเลย
นี่คือบังเหียดนี่รู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะให้สายติดลมก่อนนะ
คนไม่รู้สูตรจบเลยทุกคน
นี่เลยนี่ใครกดสาย กดนี้ออกทุบเลยที่มึงจ๋า
อะไรอ่ะกดนั่นเหรอ
เออ ลำบากเลยนี่เอาวันนี้ว่ะ เออเนาะ ผ่านมาไม่รู้แต่ว่า มาดูทุกคนเอ้าตากล้องถ่ายว่าว เดี๋ยวพอโดนลมนี่
เออบอลลมสายเห็นไหมโอ้ม้วนม้วนม้วน
เอ้ยเอ้ย มันม้วนโยกไอ้มึงจ๋า ลมหลอนเองเดี๋ยวกำลัง
อ๋อ ลมร้อนแรงหรือเปล่า
แทงโรยพอโดนลม
นู่นตัวนู้นม้วนแล้วนู่นใช่อ่ะ
ตัวนู้นโดนลมแล้ว
ตัวนู้นใช่อ่ะ
ไม่รู้นี่ของเมียก็ขึ้นแล้วนี่
ลมโยกไอ้เหล่า
ของเอียดนั้นเอาจริงแล้วนี่นู่นเห็นไหมนู่นตาอ้องนู่น ตากล้องเอามั่วนี่ทีเดียว
พันสายแล้วโอ้ชนกันแล้ว
จ้าไปเก็บตัวนู้นมาดิ ผมจ้า
นี่อ่ะ
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวแกได้สายเลย
ให้สายไปเลย
ได้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
เออเอาแค่นั้นก่อน แค่นั้นเลยกันนี่ ตัวนู้นก็ทิ้นหนัดนะ
ตากล้องลมแล้ว ตัวนู้นทิ้นไว้ตากล้อง ลมหมดตากล้องเหรอ
ต่อยหลังแล้วกันตัวนู้น
ลมไม่ก็ดีตากล้องเหรอ
ลมพาไปนู่นแล้ว
มังวุดมาเอาตัวเองก่อนวุดเดี๋ยวว่าขาดมาเร็ว
ชนกันมั่วตัวหมดรั่วชัวหมดแล้วนู่นลงมาแล้วนู่นของวุฒ
นัวเออพาสายมานี่เร็วพี่ ตากล้องว่ามั่วมาเร็วผม วุดมาเร็ว เดี๋ยวกองวุดจะขาดเอานะ
ไปแล้วของมังวุฒต่อยหลังแล้ว
มุดมากุ้มก่อน แล้วก็ให้ตากล้องมาถือกล้องมา
ของมังวุฒต่อยหลังแล้ว
ถอยหลังแล้วมุด
หมดลมแล้ว
ลมไม่ค่อยดี
ขึ้นแควไปแล้ว
โอ้มาดูกันว่าของแงของมุดของอะไรวะ
มัน
มามุดตามมาดิ
เอาชนเลยชนเลยเอาก็บังเอียดแล้วหมดเตียน
เดี๋ยว มันหาลมอยู่จ้า
ม้วนแล้ว
แม่งไม่จับหาลมอยู่
โอเคสรุปกันแล้วว่าของบังเอียด ขึ้นรอบที่3 2รอบแรกหลังคาทุกคนขึ้นหลังคา
มันชอบกินหลังคา
ชอบกินหลังคาอย่างว่า
กินหน้าเมืองเราโดนลมแล้ว
โดนลมแล้วนะฮันนะ
โอ้
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านี่
เอาเจอไหมเรา
มาลงคลิป
ไม่ต้องได้โกยเซ็กซี่
ว่าวจุฬาอะไรทรายนะ
ตากล้องผ่านไหม
อะไรทรายนะ
ผ่าน
อะไรทรายนะ
ตากล้องสูตรบงสายเข้ามาได้ก่อน
สูตรวงทราย
รอ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นว่าวอะไรคลิปนี้ไปก่อน